Topeng Remix.
I only pray you never leave me behind, because good music can be so hard.
สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขผู้สุขคนมื้อนี้บ่าวแอดก็สิพามารีวิวนะครับอ่าการปฏิบัติงานของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเนาะครับเนาะว่าจะเป็นจังไดสะอาดเหมือนบ่าวแอดคุยอยู่บ่เนาะครับเป็นจังไดก้อนน้ำของน้ำแข็งเนาะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับมามาเบิ่งกันครับ หลังจากปฏิบัติหน้าที่กลับมาแล้วเนาะก็พนักงานกลับมาเข้าถึงโรงงานปุ๊บจะมาจอดรถตรงนี้นะครับเนาะและพนักงานที่เอ่อ รายผลิตเขาก็จะมานับกระทรวงกระสอบให้แต่ละสายแต่ละสายว่าขาดเหลือเท่าไหร่นะครับเนาะแยกสีนะครับ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นมุมของการ ลูกค้าอยากมารับน้ำนะครับ ตรงนี้เราก็จะมีน้ำดื่มนะครับโฟเรสของเราไว้นะครับ เนี่ย นี่ครับปูปูปูโรงงานนะครับเนาะเป็น ทีมงานที่แข็งขันมากเลยนะครับเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยแต่ละคน นับกระสอบ นะครับ ความสะอาดนะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอดจะพาไป ห้องล้างกระสอบต่อนะครับเนาะหลังจาก ปฏิบัติงานเข้ามาแล้ว เนี่ย อันนี้รถก็ทยอยทยอยเข้ามาแต่ละคันแต่ละคันทยอย อันนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เสร็จภารกิจแล้วจะล้างรถล้างเรือนะครับเนาะ บัดนี้อันนี้ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับเนาะแต่ละคันก็ทยอยเข้ามา เข้ามาเสร็จปุ๊บอ่าลายผลิตก็จะมานับกระสอบตรงนี้นะครับ คัดแยกกระสอบนะครับ เพื่อจะนำไปล้างนะครับเนาะเดี๋ยวตามไปดูนะครับ อันนี้ก็ เนี่ย ก่อนมาปุ๊บเขาก็ฉีดน้ำล้างท้ายรถเพื่อความสะอาดเนาะมีเศษขี้ดอกขี้ดินบ่เนาะครับเนาะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะครับหนุ่มหนุ่มน้อยหน้ามนคนนาแก่นะครับเนาะลูกสาวไห่ชาวนานะครับเนาะแต่ภาระและหน้าที่นะครับตกมาทำงานที่โรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกนะครับ วันนี้บ่าวแอดพามาเที่ยวมาชมนะครับเนาะการปฏิบัติงานของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกคุณค่าของความสะอาดนะครับเนาะถูกหลักอนามัยเป็นยังไง มันต้องเห็นดีเห็นงามเป็นน้ำกันหลายๆหลายแผนกนะครับเนาะอ่าถ้าน้ำแข็งสดใหม่เสมอ สวยแต่กระสอบไม่สะอาดแบบนี้เราก็ไม่ไม่โอเคนะครับเนาะวันนี้บ่าวแอดจะมารีวิวเครื่องทำความสะอาดกระสอบนะครับเนาะแต่ละขั้นตอนของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเรานะครับ ตามบ่าวแอดมาดูนะครับเนาะก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่ของบ่าวแอดด้วยนะครับ บ่าวแอดไลฟ์สไตล์นะครับ ไปเที่ยวชมกันครับ เนี่ยพอหลังจากนับเซตเนาะครับพี่น้องไอ้เพื่อนกสิขนมาตรงนี้เนาะครับเนาะมาไว้ตรงนี้แล้วก็จะเอารถ เปล่ากลับเนาะครับ เพื่อคัดแยก ลงอ่างเนาะครับเนาะเนี่ย ไอ้ทรายเพื่อนกสิเอาเข้าอ่าง เนี่ย อันนี้กระสอบหลอด เนี่ย ความสะอาดต้องมาก่อนนะครับโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกนะครับ บ่ได้ซ้อได้พี่น้องเอ้ยความสะอาดได้ถูกหลักอนามัยเนาะครับเนาะใส่ใจเรื่องคุณภาพเนาะครับเนาะราคาย่อมเยาสี่สิบบาทเท่านั้นกระสอบหนึ่งเนาะครับ เป็นการเป็นงานฝากโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกสู่อ้อมอกอ้อมใจเนาะครับคุณพ่อคุณแม่ร้านค้าร้านขายเด้อพี่น้องปองป่าย เนี่ย ตามมาเบิ่งแต่ละขั้นตอนเบิ่งไอ้ทรายประเทศเนี่ยเนี่ย เนี่ย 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 เนี่ยกว่าจะได้ กระสอบไปใส่น้ำแข็งของเราแต่ละขั้นตอนโอ้ยบ่แม่นเรื่องง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ต้องใส่ใจเนาะครับเนี่ย เนี่ย ลงอ่างที่หนึ่งเนาะครับแช่น้ำใส่น้ำยงน้ำยาเนาะครับเราจะมีตำน้ำยาของเราเนาะครับสูตรลับของเรานะครับ เนี่ย เนี่ย แม่จะล้างนะครับเนี่ย ล้าง อ่างที่หนึ่งอ่างที่สอง และอ่างที่สามอ่างที่สี่อันนี้เฉพาะอ่า สี่ขั้นตอนในการล้างนะครับเนาะพอเสร็จจากนี้ก็จะเป็น เก็บเข้าห้องตากนะครับ เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องตากนะครับเนาะ เนี่ยห้องตากตอนนี้เราก็จะมาเป่าก่อนจะไปตากนะครับเนี่ย มาดูพี่ชายนะครับเนาะ พอล้างเสร็จปุ๊บเนี่ยไฮไลท์ของเราอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะมาพาดไว้ตรงนี้นะครับเนาะเพื่ออย่างเพื่อพี่ชายเพื่อจะมาเป่านะครับเป่าแล้วจะไปตาก ออกทุกซอกทุกมุมนะครับเนาะเนี่ย เนี่ย เนี่ยตามมุมตามเจนะครับ เนี่ย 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 ทำทั้งวันนะครับ และจะมี คิว ซี นะครับ มาสุ่มตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับมาแช่น้ำเป็นละร้อยกระสอบนะครับเนาะเพื่อความสะอาดนะครับ ของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเนี่ย อันนี้กระสอบน้ำแข็งบดนะครับ เนี่ยข้างนอกข้างใน เนี่ย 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 เช็ดพี่ชายเพื่อก็จะไปฟาดไว้ฟาดไว้นะครับแล้วเพื่อไปตากนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเนาะ บางคนถามว่าสะอาดจริงไหม น้ำแข็งโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเป็นไงเราใส่ใจนะครับเนาะเรื่องคุณภาพนะครับและความสะอาด ต่อผู้บริโภคมากๆเลยนะครับเนี่ย เนี่ย พี่ก็จะไปฟาดไปตรงนี้นะครับ เพื่อจะเอารอไปตากนะครับ เนี่ย วันนี้บ่าวแอดก็จะมารีวิวนะครับเนาะอ่าเครื่องล้างกระสอบนะครับ จากโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกนะครับ เนี่ย สมัยก่อน ที่บ่าวแอดมาใหม่ๆนะครับยังไม่มีเครื่องตัวนี้ เอ๊ะมันสะอาดจริงไหมแบบ เอามาแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็ไปตากเลยนะครับแต่เราก็ไม่หยุดคิดค้นพัฒนาเพื่อผู้บริโภคของเรานะครับ เนี่ยถึงได้ อ่าท่านผู้บริหารถึงเล็งเห็นจุดนี้นะครับแก่ผู้บริโภคนะครับเนาะดัดปรุงดัดแปลงนะครับเนาะสร้างเครื่องนี้ขึ้นมานะครับเนาะเครื่องล้างกระสอบเนาะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ก็ พอแต่ พอแต่เพิ่นจะล้างเนาะครับเนาะล้างให้สะอาดเนาะครับเราจะมาควัดตรงนี้เนาะครับเนาะพอได้ทีแล้ว ล้างเสร็จเนี่ย บ่าวแอดจะมารีวิวให้ดูนะครับเครื่องล้างกระสอบของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเนาะครับเนาะ นะ ขั้นตอนสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะพอล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะพี่ก็จะเอามาตรงนี้นะครับเนาะเนี่ย เนี่ยพี่ก็จะเก็บมาไว้ตรงนี้เสร็จสับ ปึ๊บ แล้วเราจะเอาตรงนี้ มาไว้ที่ ตากพึ่งตากก่อนนะครับเอามาไว้รอตากนะครับตรงเนี้ย พวกหมดพวกอย่างเราต้องใส่ใจนะครับหน้าฝอกหน้าฝนมีหมอกมีหมดนะครับเนาะโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเขาเล็งเห็นตามขอบตามอย่างบ่ให้มีได้ได้หมด เราจะตรวจสอบตลอด เพราะว่าจะไม่ให้อับนะครับอับชื้นถ้าอับชื้นวันไหนนะครับกระสอบเราจะมีมดเข้าไปเนาะพี่เนาะ
ครับ
นี่ อันนี้ก็ พามาเที่ยวมาชมเบิ่งเนาะครับเนาะเป็นยังไงความสะอาดของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกของเราแต่ละขั้นตอนกว่าจะไปถึงมือผู้บริโภคไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับเนาะแต่ละวันแต่ละวันเนาะครับเนาะ เนี่ยหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเครื่องล้างกระสอบของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกเนาะของเราเนาะครับเนาะไม่ยุ่งยากนะครับ เนี่ยอันนี้ต้องเป็นสเตนเลสหมดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย พี่ก็จะดูแลอยู่นี่ตลอดเลยความสะอาดของกระสอบขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็จะมี สต็อกมาตรวจแล้วก็มี คิว ซี มาตรวจความสะอาดก่อนจะไป ใส่น้ำแข็งหลอดของเรานะครับเนาะ หน้าตานะครับเนาะของเครื่องล้างกระสอบของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกไม่ยุ่งยากนะครับเนาะก็เป็นสเตนเลสเบิร์ดนะครับเพราะว่าอย่างสมัยก่อนตามซอกตามมุมนะครับเนาะเนี่ยมุมกระทรงกระสอบสมัยก่อนเนี่ยล้างน้ำเดียวสองน้ำแล้วก็เอาไปแล้วสมัยก่อนนะครับเนาะทีนี้ พวกเราก็หันมาดูลูกค้า feedback ออกมาทำไมกระสอบทำไมมันสกปรกอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้เราก็หันมาใช้ระบบเครื่องตรงนี้นะครับเนาะมันจะสะอาดทุกซอกทุกทางด้านนอกด้านในนะครับปิ้นออกมานะครับ ตามบ่าวแอดมาดูหลาย ๆ ขั้นตอนครับ บ่าวแอดจะพามาเที่ยวมาชมนะครับ การทำงานของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกนะครับเนาะการปฏิบัติงานแต่ละขั้นตอน วันนี้บ่าวแอดจะมารีวิวนะครับเนาะเรื่องความสะอาด ของโรงงานน้ำแข็งเกียรตินาแกก่อนถึงมือผู้บริโภค เครื่องล้างกระสงกระสอบนะครับ ว่าสะอาดบ่ตามคำขอจาก เอฟ ซี เพิ่นทักมาเนาะเพิ่นอยากเห็นว่าเป็นยังไงอ่าอ่านอยู่บ่ อ่าพนักงานใส่ใจคุณภาพอยู่บ่เหมือนบ่าวแอดไปคุยอยู่บ่แบบใดเนาะครับเนาะบัดนี้บ่าวแอดก็พามาเที่ยวมาชมเบิ่งเลยนะครับหายข้อสงสัยเนาะครับเนาะว่าสะอาดอยู่บ่สะอาดบ่าวแอดขออำลาพาจากก่อนเด้อครับเด้ออ่าก่อนจะไปนะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องบ่าวแอดไลฟ์สไตล์ช่องใหม่นะครับเนาะคนเก่านะครับเนาะหนุ่มน้อยน้ำมนต์คนนาแกไปเลยนะครับเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนมั่งมีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีและตลอดไปนะครับเนาะขอคุณพระศรีรัตนตรัยของ จังหวัดนครพนมปกปักรักษาองค์พระธาตุพนมนะครับเนาะเอ้ยอายจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะไปแล้วเด้อครับเด้อบุญยุสุขคำรุ่งเรืองเรืองเรืองสุขคู่สุขคนไปแล้วครับ